สวัสดีครับ ก็วันนี้ต้องพี่บิ๊กครับพีรวัตรนะครับ ก็ ปลื้มมากๆครับวันนี้ที่คนไทยหลายๆคนที่จะเริ่มที่จะตอบแทนนะครับ แสดงถึง ความรักความห่วงใยและก็ความทุ่มเทนะครับของเอ่อ เอ่อ แพทย์พยาบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ เดี๋ยวใกล้สองทุ่มแล้วยังเดี๋ยวดูสิ นะครับเอาล่ะ ใกล้แล้วครับใกล้เวลานะอีกห้านาที นะครับใกล้อีกห้านาทีครับก็ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนครับ ก็ มาไลฟ์สดครับอยู่บ้านเหมือนกันเพราะว่าต้องกักตัวครับที่บ้านก็ทำกับข้าวไม่ทานเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็แบ่งปันกันนะครับ ช่วงนี้ช่วงที่คนไทยและชาวโลกจำเป็นที่จะต้องรักกันมากๆครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ยูชีพครับ ผู้มีพระคุณของผมอีกท่านนึงเลยนะครับขอบพระคุณครับพี่ ครับที่ดูแลน้องๆมาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณครับพี่เอ่อสวัสดีครับคุณรัน ครับก็ ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ จะตบมือให้กับ แพทย์และพยาบาลนะครับวงการ ที่เกี่ยวข้องท่านเลยนะครับ ก็เราไม่รู้จะขอบคุณอะไรท่านนะครับ เราก็พยายามที่จะ ดูแลตัวเองนะครับไม่ไม่สร้างภาระให้ให้ท่านต่อนะครับ ก็เลยต้องต้องต้องนั่งตบมืออยู่บ้าน นะครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงกมลครับ
รักกันมากๆครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ยูชีครับ ผู้มีพระคุณของผมอีกท่านนึงเลยนะครับขอบพระคุณครับพี่ ครับที่ดูแลน้องๆมาโดยตลอดนะครับขอบคุณครับพี่เอ่อสวัสดีครับคุณรัน ครับก็
ใกล้ใกล้เวลาแล้วครับเนี่ย
ไลฟ์เป็นไลฟ์
ก็อีก ห้าสิบหกนะครับอีกสี่นาทีก็ชวนชวนเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องไลฟ์สดก็ได้ชวนเพื่อนๆมา ปรบมือนะครับอยู่ที่ไหนก็ปรบมือให้กำลังใจถึง หลายคนท่านกำลังปฏิบัติหน้าที่ท่านยังไม่ได้ยินแต่ว่าจิตสำนึกเรารู้ว่าเออเราเราต้องทดแทนนะครับทดแทนบุญคุณนะครับเราเกิดมาบนโลกใบนี้มีคนที่มีบุญคุณกับเรามากมายทีเดียวนะครับธรรมชาตินะครับพี่ป้านะอาพ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อนฝูง เจ้าหนี้ลูกหนี้เต็มไปหมดนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับเอ่อสิ่งที่เราได้รับประทานไป ทุกวันเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณไลฟ์นี้เราจะเป็นไลฟ์ตบมือ นะครับผมเป็นตบมือ นะครับกี่นาทีไม่ไม่ทราบก็เดี๋ยวตบมือให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ อยากเชิญชวนนะครับทุกคนตอนนี้ ช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับปกป้องโควิด สิบเก้า ให้พ้นจากคนทั่วไปแล้วก็ดูแลคนทั้งโลกครับ ซึ่งเราเองเราไม่รู้ว่าเราเราติดหรือเปล่าหรือว่าท่านติดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเพื่อที่จะไม่ให้ไปเพิ่มจำนวนที่ผู้ติดเชื้อนะครับ ผมคิดว่าไม่มีใครอยากติดหรอกครับบังเอิญมันเป็นความบังเอิญเท่านั้นเองพอเป็นความบังเอิญปั๊บเนี่ย มันก็โชคไม่ดีสำหรับคนบางคนนะครับก็ขอแสดงความเสียใจที่ที่จากไปนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ยังอยู่นะครับ งานเปลี่ยนแปลงครับไม่เหมือนเดิมนะโลกไม่เหมือนเดิม ตอนนี้มาค้าขายไม่เหมือนเดิมนะครับไปทำงานไม่ได้ หรือทำได้ก็อาจจะต้องมีระยะห่างโรงเรียนการศึกษาเปลี่ยนอีกแล้วครับเปลี่ยนเยอะๆมากๆเลยไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็ทุกทำงานกลับบ้านนะครับตึกราม ตึกสูงๆเนี่ยห้างก็โอ้โหเป็นห่วงครับถ้าเป็นอย่างนี้ทำยังไงดีเป็นห่วงนักลงทุนเป็นห่วงเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ครับ ก็เป็นห่วงทุกคนนะเป็นห่วงทุกคนเลยนะครับคนที่ยากจนทำยังไงเขาอยู่ยังไงนะครับเอ่อคนที่จอง ห้าพัน ไปแล้วทำยังไง ผมเองไม่รับนะครับไม่ได้ไม่ได้ออกตัวว่ารวยแต่อย่างใดนะครับไม่รับเพราะว่าเรายังพอดูแลตัวเองได้นะครับก็ ห้าพัน นี้ อาจจะมีประโยชน์สำหรับคนอีกหลายๆคนในสามเดือนนะครับไม่เป็นไรเราก็สู้กันไปนะครับสู้กันไปก็ให้ ให้คนที่เดือดร้อนกว่านะครับให้ให้เขาได้ไปหรือว่าจะเอาเงินนี้ไปทำให้กับทางด้าน การแพทย์การรักษาการปกป้อง คุ้มกันสุดแล้วแต่ครับสุดแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าผมออกตัวไว้ก่อนผมผมไม่ขอนะครับไม่ขอแล้วก็ใครขอก็ไม่ผิดครับ ไม่ผิดครับดีครับเอาไปขอครับเพราะว่าเป็นเงินที่เราได้เสียภาษีมานะครับทุกบาททุกสตางค์ที่เราเกิดมาพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยเราก็เสียภาษีมาทั้งสิ้นนะครับรัฐบาลก็มีหน้าที่ที่จะบริหารจัดการให้เป็นไปตาม ตาม วัตถุประสงค์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับก็มาไลฟ์ไม่มีแล้วครับจะตบมือให้ บุคลากรทางการแพทย์และก็พยาบาลนะครับ นะครับช่วยกันช่วยกันแสดงออกผมก็อยากแสดงออกด้วยวิธีการอย่างนี้นะครับเพราะว่าจะไปตบมือข้างซ้ายข้างขวา อยู่กันแค่สองคนกับกับแฟนแล้วก็ มันเป็นห้องใช่ไหมครับมันไม่รู้จะไปตบมือให้ใครเพราะว่าเดี๋ยวตบมือข้างๆเดี๋ยวเขาก็ตกใจอีกนะ <laughs> ว่าไปตบมืออะไรเงี้ยเพราะบางคนยังไม่รู้แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้ผมก็จะจะแนะนำว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวสองทุ่มก็เริ่ม ปรบมือกันนะฮะ โอเค อ่าใกล้แล้วอ่าตบมือเลยครับน่า ตบมือดังๆนะครับ ตบมือครับช่วยตบมือด้วยครับตบมือของพวกคุณท่านนะครับที่ ที่ท่านนะครับ ทุ่มเท ทางด้านร่างกายและก็ จิตใจนะครับ ขอบพระคุณท่านครับ ขอบพระคุณนะครับ ครับขอบพระคุณครับ ปรบมือไม่กี่นาทียังเหนื่อยซะขนาดนี้ดูสิครับขอบพระคุณนะครับกราบงามๆสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับช่วงนี้ท่านคงเหนื่อยหน่อยนะครับที่ต้องดูแลพวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าเป็นที่เมืองไทยแล้วก็ ทั้งโลกเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ เราทำได้แค่ไหนก็ทำได้แค่นั้นนะครับดูแลตัวเองให้ดีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีอะไรทำได้ก็ทำตามที่เขาร้องขอนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้เผ่าพันธุ์มนุษย์โลกเนี่ยอยู่ได้อย่างดีนะครับแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ เริ่มต้นทำหากินหรือคิดงานกันต่อไปว่าจะเริ่มต้นยังไงกับชีวิตนะครับพี่บิ๊กก็เป็นคนหนึ่งครับที่ ที่ พร้อมนะครับที่พร้อมที่จะแบ่งปันหลายๆเรื่องเท่าที่พี่รู้นะครับแบ่งปันทางด้านอาหารด้วยพี่ก็มีร้านอาหารมีอะไรบอกมาเลยครับอยากได้อาชีพเพิ่มอยากได้อะไรเพิ่มนะครับหรือว่าอยากทำออนไลน์ทักษะออนไลน์พี่บิ๊กยินดี พร้อมครับพร้อมที่จะสอนให้ฟรีครับฟรีนะครับ ไม่เสียสตังค์แล้วก็เดี๋ยวถ้าโควิดหมดเดี๋ยวเลี้ยงข้าวด้วยนะครับนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ชาวโลกชาวไทยให้พ้นภัยนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือนะครับ ก็ขอให้ท่านและครอบครัวท่านปลอดภัยรวมถึงขอให้ครอบครัวของบุคลากรทางการแพทย์ และก็พยาบาล และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านมีความสุขความเจริญปลอดภัยจากเชื้อภัยโควิด สิบเก้า สวัสดีครับ